ปาลอนด้วยทรีทเมนต์นาเวนซี่ที่เตียงสระนะคะ 5-15 นาที จากนั้นก็ล้างผมให้สะอาด เป่าผมให้แห้งสนิทนะคะตอนการม้วนลอนนะคะ
ขั้น
วันนี้ก็จะใช้เป็นตัวบำรุงโมเดิร์นเพกตัว B นะคะนำไปผมลูกค้าจุ่มน้ำฉีดสเปรย์ป้องกันความร้อนนะคะ แล้วก็ใส่ตัวบำรุงนะคะโมเดิร์นเพกตัว B นะคะหวีให้เรียบดึงให้ตึงม้วนให้ขึ้นเงาเคสนี้ใช้แกนอยู่ที่เบอร์ 17 แล้วก็ 22 ค่ะ การม้วนลอนนะคะ พยายามหวีให้เรียงเส้นนะคะ ทุกคนดึงให้ตึงนะคะม้วนให้ขึ้นเงานะคะการเลือกใช้แกนนะคะ
เทคนิค
ผมเส้นเล็กใช้แกนเบอร์เล็ก ผมเส้นใหญ่ใช้แกนเบอร์ใหญ่นะคะลอนจะสวยไม่สวยอยู่ที่การตัดผมของช่างค่ะ ส่วนลอนจะเด้งไม่เด้งอยู่ที่การลงน้ำยาเช็คความยืดหยุ่นนะคะเคสนี้ใช้แกนเบอร์ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงนะคะเพราะลูกค้าไม่อยากได้ลอนแบบว่าแน่นๆนะคะ อยากได้วอลลุ่มเบาๆดูแลง่าย ๆนะคะ การใส่ฟองน้ำและกิ๊บนะคะ ก็จะทำให้ลอนแน่นขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะยางส้มทุกคนเป็นยางซิลิโคนนะคะ ที่ไม่ทำให้เกิดรอยหักรอยยับนะคะ และสามารถบอกอุณหภูมิไฟได้ด้วยเมื่อเข้าเครื่องนะคะ ถ้าแกนมีความร้อนยางสีส้มจะกลายเป็นสีใสนะคะ เคสนี้ตั้งไฟอยู่ที่ 120 องศาเดินไฟ 20 นาทีนะคะ เครื่องดัดตัวนี้ใช้ดีมากทุกคนมันมีที่ยกแกนนะคะทำให้ลูกค้าไม่หนักศีรษะนะคะ จากนั้นก็พักแกนให้เย็นสนิทแล้วเอาแกนออกได้เลยค่ะ ก็จะได้ลอนเด้งๆแบบนี้ จากนั้นเราไปลงน้ำยากกที่เตียงสระกันค่ะ เทคนิคนี้ก็จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น และไวขึ้นนะคะ เป็นกกน้ำของ3บวกนะคะ ขยำลอนที่เตียงสระแบบนี้เลยนะคะ ทิ้งเวลาไว้ประมาณ 10-15 นาที เมื่อลงน้ำยากกครบเวลานำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินของ3บวก และบำรุงด้วยสปาเคราตินของ3บวก ล้างผมลูกค้าให้สะอาดและทำการเป่าให้แห้งสนิทได้เลยค่ะ ก่อนเป่าอย่าลืมฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนด้วยนะคะ ทรงนี้ก็เป่าง่ายๆ ทุกคนเป่ากระจายได้เลยค่ะ ไม่ต้องหมุนมือก็ได้นะคะ สามารถเป่าให้แห้งธรรมดาได้เลยนะคะ เป็นทรงที่ดูแลง่ายเซ็ตง่ายนะคะ แล้วลอนค่อนข้างที่จะทนนะคะ เมื่อลอนเริ่มแห้งเราก็จะใส่เซรั่ม Argan Oil นะคะ วันนี้กิ๊กใช้เป็นของ3บวกนะคะ ขยำขยำไปที่ลอนนะคะ ลดความจี้ฟูของลอนนะคะ เซรั่มจะซึมเข้าเส้นผมเลยไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ จะทำให้ลอนกระชับนะคะ และอยู่ทนอยู่นานยิ่งขึ้น จากนั้นก็เป่าต่อให้แห้งสนิทเลยค่ะใครนะคะที่มีปัญหาดัดผมลูกค้าไปแล้ว
ใคร
เวลาถ่ายรูปมาลอนไม่เงาไม่นุ่มเลย ลองใส่ Argan Oil ดูนะคะทุกคน Argan Oil จะทำให้ลอนนุ่มลอนเงาลอนกระชับ เวลาถ่ายรูปมาก็จะได้ภาพสวยๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนนะคะ ดัดวอลลุ่มพร้อมทำสีนะคะ ได้ลอนเด้งๆคลายๆเบาๆดูแลง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจผลิตภัณฑ์นะคะ หลังซื้อผลิตภัณฑ์กับกิ๊กกิ๊กมีเทคนิควิธีการทำให้สามารถสอบถามได้ตลอดเลยนะคะ ส่วนลูกค้าท่านไหนอยากทำผมร้านกิ๊กตั้งอยู่ที่บ้านวังวัดตำบลกุดน้ำใสอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิค่ะ